ส่งออกประเทศไทยไตรมาสที่หนึ่งส่อแววติดลบต่อเนื่องรวมกันหกเดือนติดต่อกันนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยตลาดสุวรรณเกลียวทองสาขาหทัยราษฎร์สามสิบเอ็ด
ส่งออกประเทศไทยไตรมาสที่หนึ่งส่อแววติดลบต่อเนื่องรวมกันหกเดือนติดต่อกันนะครับ ท่านผู้ชมครับในปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็เป็นการเปิดศักราชใหม่สำหรับภาวะของเศรษฐกิจทั่วโลกโดยหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องขับเคลื่อนกันจะต้องกระตุ้นกันนะครับอย่างเช่นจีนก็กลับลำในการเปิดประเทศก็เชื่อว่าปี สองพันยี่สิบสาม ก็คงจะไม่อยากให้อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจนั่นนะดูเลวร้ายไปกว่าปีที่แล้วซึ่งได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับส่วนประเทศไทยเองก็ยังมีการประเมินตัวเลขการขยายตัวแบบคาดการณ์ในปีนี้เอาไว้อยู่ซึ่งอาจจะสูงกว่าปีที่แล้วเพียงเล็กๆน้อยๆหรือบางคนก็มีการปรับลงมาแต่ว่าล่าสุดนี่ดูเหมือนว่าหลายสำนักเนี่ยตัดสินใจปรับเป้าขึ้นนะเนื่องจากว่าทัพทัวร์จีนเนี่ยมาแต่ว่าในแง่ของการส่งออกเป็นที่ทราบกันดีครับว่าปีนี้เครื่องยนต์ตัวนี้จะแผ่วจะเบา และเป็นเรื่องที่น่ากังวลด้วยนะครับถ้าหากว่าตัวเลขท่องเที่ยวไม่เข้ามาหนุนและก็ไม่ไม่เข้ามาชดเชยให้เร็วและทันเวลานะครับคุณชัยชาญเจริญสุขประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือประเทศไทยนะครับหรือว่าสรทเนี่ยนะครับเขาก็คาดการณ์การส่งออกทั้งหมดในปีนี้ของประเทศไทย รู้ไหมครับเท่าไหร่ทั้งปีนี้จะโตแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าขั้นต่ำปีนี้ส่งออกโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ครับนะหลังจากปีที่แล้วนี่นะครับสี่เดือนสุดท้ายนะฮะสัญญาณแผ่วหมดเลยนะครับติดลบกันหมดมาเลยนะฮะ ทางด้านของสรทเนี่ยบอกอย่างนี้ครับว่าทำไมล่ะครับปีนี้ถึงมองแล้วว่าส่งออกของประเทศเราจะเหลือเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อย่างแรกครับ จำได้ไหมผมเคยบอกได้ว่าถ้าเมื่อไหร่จีนเปิดประเทศเงินเฟ้อจะกลับมาความต้องการเองจะพุ่งสูงและ ความสามารถในการรองรับ การขยายตัวทางเศรษฐกิจของจีนในแต่ละประเทศทั่วโลกจะไม่สามารถรองรับได้เต็มที่เหมือนภาวะปกติ เพราะมันเป็นการที่ว่าคนจำนวนมากมายมหาศาลมีความต้องการอยากชนิดที่อยากจะออกไปเที่ยวอยากจะออกไปช็อปอยากจะได้สินค้าจากต่างประเทศอยากจะมีการสั่งเข้านำเข้าสินค้าอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับดังนั้นแล้วนี่นะครับจะทำให้อะไรฮะค่าระวางเรือในการขนส่งสินค้าส่งออกนำเข้าของทั่วโลกนี่นะครับเรื่องนี้น่าสนใจนะฮะจะมีภาวะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแพงมากแถมตู้หาไม่ได้ในช่วงที่คุมโควิดประมาณสองปีแรกถูกไหมครับทีนี้การที่จะโต หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ถามว่า ปัจจัยบวกมันก็มีค่าระวางเรือจะปรับตัวลดลงการส่งออกสินค้าอาหารเกษตรยังไปต่อได้นะครับถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานเลยล่ะคนเราต้องกินต้องใช้ต้องดื่มนะฮะส่วนปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันก็มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเชื่อว่าส่งออกไทยไปทั่วโลกจะทำได้แผ่วๆแค่ สองหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ มกราคมนะฮะน่าจะได้ครับประมาณเนี่ย สองหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐโต สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ารวมมกราคมกุมภามีนาสามเดือนติดเนี่ยนะครับเชื่อว่าทำได้อย่างเก่งก็แค่ เจ็ดหมื่น ล้าน ดอลลาร์สหรัฐเทียบไตรมาสเดียวกันกับปีที่แล้วส่งออกไทยจะติดลบ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะสัญญาณแรกนี่มาแล้วฮะ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ที่นี่ต้องถามว่าเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วจะมันติดลบจริงแต่ลบมากน้อยแค่ไหนทางสนทบอกว่ามันอาจจะเติบโตน้อยกว่าช่วงเดียวกันในปีก่อนเสร็จแล้วฟื้นเมื่อไหร่ก็คือไตรมาสที่สองถึงจะกลับมาด้วยเหตุผลที่ว่าเศรษฐกิจจีนก็น่าจะเริ่มแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับในปัจจัยที่กระทบต่อการส่งออกเช่นเนี่ยจำนวนตู้เห็นไหมจำนวนตู้ส่งออกคนทำส่งออกนี่จะรู้เลยว่าจำนวนตู้หมุนเวียนตู้และตู้ค้างตู้ไม่ขับเนี่ยนะครับก็ยังเป็นปัญหากันอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อตู้ไม่มีนะครับคนที่ผลิตสินค้าแล้วจะส่งเองเขาก็ยังไม่ตัดสินใจจะสั่งซื้อกันแล้วครับเพราะสั่งไปของก็ไม่ได้เพราะว่าตู้ไม่มีเรือถึงจะมีแต่ตู้ไม่พอนะครับต้นทุนการผลิตถามว่าสูงไหมก็ยังสูงอยู่นะครับโดยเฉพาะราคาน้ำมันเนี่ยก็ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมแถวประมาณแปดสิบดอลลาร์และแถมแถมมีแววจะขึ้นถึงร้อยดอลลาร์หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับทีนี้ผู้ส่งออกของไทยโดยเฉพาะเอกชนไทยยังเจอดอกแรงดอกหนึ่งซึ่งก็คือดอกค่าไฟ เอฟ ที ที่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการประกาศใช้ค่าไฟ เอฟ ที งวดที่หนึ่งมกราคมจนถึงกุมภาพันธ์มีนาเมษาเฉพาะภาคเอกชนเท่านั้นที่ขึ้นราคาและเป็นค่าไฟเอกชนที่แพงที่สุดเป็นประวัติการณ์ในขณะนี้เพราะตรงนี้เองนี่นะครับก็ยังบอกอีกเรื่องหนึ่งคือค่าเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐเห็นไหมครับช่วงหนึ่งบาทขึ้นไปแข็งเอาแข็งเอาจนกระทั่งผู้ส่งออกบอกรองไม่ไหวแล้วนะฮะสามสี่ปัจจัยเนี่ยครับที่ทำให้ สินค้าของเมืองไทยที่จะส่งออกในปีนี้เนี่ยดูมันจะชะลอตัวนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยนะครับสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่าอยากจะให้รัฐบาลของบ้านเรารวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะว่าสองขานี้ก็ดูแบบอีกสองเรื่องแล้วก็ไม่เรื่องเหมือนกันนะฮะหนึ่งค่าไฟ เอฟ ที นี่เป็นเรื่องจริงจังแล้วนะครับต้องช่วยกันพิจารณาว่าอย่าให้สูงไปกว่านี้ไม่อย่างนั้นคือขนาดตอนนี้ก็สูงอยู่แล้วนี่ก็ไปต่อไม่ได้จริงๆนะครับต่อไปก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการลดหย่อนภาษีมาตรการช่วยเหลือทางภาษีถ้าหากว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานหมุนเวียนอันนี้ก็ต้องช่วยด้วยนะครับสิ่งสำคัญทีนี้มาดูขาทางด้านแบงก์ชาติก็อยากจะบอกทางด้านของแบงก์ชาติเหมือนกันว่าช่วยดูแลไม่ให้เงินบาทเนี่ยอย่าผันผวนขึ้นขึ้นลงลงเร็วขนาดนี้นะฮะไม่มีใครเชื่อนะครับ ว่าพอเข้ามกราคมของปีแรกเนี่ยบาทจะแข็งอย่างชนิดที่กระฉูดใช้กระชากจนกระทั่งไปแข็งค่ามากที่สุดในรอบสิบเดือนนะแลกกันไม่ทันเลยนะครับซื้อกันก็ไม่ทันขายออกก็ไม่พอนะฮะดังนั้นถ้ามันผันผวนอย่างนี้เนี่ยผู้ซื้อจากต่างประเทศที่จะเข้าซื้อสินค้าไทยเนี่ยเขาก็จะงงๆเหมือนกันครับว่าถ้าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเงินบ้านเงินบาทของคุณเนี่ยนะครับขึ้นลงกันแบบนี้เนี่ยซื้อประกัน forward lock ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมองไม่ออก <laughs> ต้นทุนจะสูงเอานะครับดังนั้นก็แสดงว่าปี หกสิบหก นะครับแรงส่งของภาคการส่งออกของไทยปีนี้เตรียมตัวกันไว้เนิ่นๆนะครับว่าอาจจะโตเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะและต่ำสุดก็อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นสัญญาณแรกจะมาก็คือไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้เนี่ยนะครับที่จะทำให้การส่งออกของไทยไม่ไปไหนต่อนะครับ